สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทั่วประเทศไทยนะครับผมนะฮะก็มาพบกับยุทธเช่นเคยนะครับประจำวันอาทิตย์ที่10 กรกฎาคมนะครับปี 65 นะครับ พอดีเมื่อวานนะครับเมื่อวานผม เปิดเครื่องช่วงบ่ายโมงนะครับแล้วก็รับสาย ไปประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับก็มีสายทั้งหมด5สายนะครับนะก็จะมีจังหวัดนนทบุรีนะครับ มีนนทบุรี อุบล ฉะเชิงเทรานะครับบึงกาฬนะฮะ นนทบุรีน่าจะ2ท่านนะครับผมนะฮะก็จะมาอัปเดตกันนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับเมื่อวานมีน้องคนนึงเนี่ยนะครับผมจำชื่อไม่ได้พอดีผมไม่ได้เอาสมุดออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่าเวลาผมคุยกับใครแต่ละคนเนี่ยผมจะจดชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดแล้วก็แอปนะครับแต่ผมจำน้องคนนี้ได้เขา สมัครเป็นแอปฉับไวนะครับแอปฉับไว นะฮะ ไอแอปฉับไวตัวนี้ผมถามว่า น้องครับแล้วน้องสมัครมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีจ่ายยอดอะไรไปบ้างหรือยังแล้วน้องเห็นคลิปพี่เมื่อไหร่น้องถึงจะบิดนะครับแล้วก็ทำตามผมนะฮะ น้องเขาบอกว่า หนูก็กำลังจะบิดนี่แหละค่ะเพิ่งจะได้มา 1,500 หมาดๆเลยนะครับ 1,500 ได้ประมาณวันที่7ที่8นี่แหละ นะครับ และอีก1ชั่วโมง ได้มาอีก 2,500 เป็น 4,000 ตอนแรกผมงงนะครับนะฮะ ผมงงว่า น้องเขาบอกว่าหนูอ่ะเป็นหนี้ฉับไวอยู่ 4,000 หนูได้ตังค์มา 4,000 นะฮะ ผมเลยสงสัยไงผมก็เลยถามต่อไปว่าเอ้าได้ 4,000 แสดงว่า ยอดแรกน้องก็ต้องมีจ่ายไปแล้วดิ นะฮะมันถึงเพิ่มยอดให้เพราะปกติฉับไวเนี่ยจะให้ 1,500 2,000 ประมาณนี้นะครับแต่น้องเขาบอกว่าเขาได้ 4,000 ผมก็เลยงงน้องเขาบอกว่า หนูว่าได้มาแล้ว 1,500 แต่อีก1ชั่วโมงอ่ะมันโอนมาอีก 2,500 หนูก็เลยเป็น 4,000 แต่หนูก็ต้องไปจ่ายมันนะประมาณ 5-6,000 ประมาณนี้นะครับ นะฮะอันนี้เป็นของฉับไวนะครับของน้องคนนี้นะครับ แล้วก็ได้ปรึกษากันเนี่ยแล้วหนูจะทำยังไงดีอ่ะพี่ ผมก็เลยย้อนถามไปว่าเห็นไหมครับน้อง ขนาดน้อง ยังไม่ได้โอนอะไรไปเลยนะครับ มันยังโอนเข้ามาให้น้องเองอีกเห็นไหมครับว่ามันเป็นมิจฉาชีพและมันต้องการที่จะเอาอะไรจากน้องนะครับ น้องก็บอกว่า พอหนูได้ดูคลิปพี่ยุทธนะครับได้ดูหลายๆคลิปเลยเนี่ย ก็ทำให้น้องเขาต้องทำตามแล้วก็ต้องบิดแล้วก็ไม่กลัวด้วยนะครับน้องเขาไม่กลัวเลยนะน้องเขาพยายามบอกเพื่อนบอกพ่อแม่บอกญาติพี่น้องนะครับบอกใครหลายๆคนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับซึ่งไม่เก็บปัญหาไว้กับตัวเองนะครับ พยายามเรียนรู้หาวิธีแก้ไขจากโลกโซเชียลนะครับผมถามว่าเอาแล้วเจอคลิปพี่ได้ไง หลายๆคนเขาจะ พิมพ์คำว่า จะแก้ไขแก้ปัญหาอย่างไรอันนี้ก็ ฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ นะใครที่เจอใหม่หรืออะไรยังไงเนี่ยลองพิมพ์หาดูเราต้องเรียนรู้การแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับหาวิธีด้วยตัวเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ พยายามอย่าเก็บปัญหาไว้กับตัวเองนะครับ นะฮะเพราะว่ามีพี่อยู่คนนึงนะครับนะทางภาคอีสานนะครับที่ผมได้คุยเมื่อวานนี่แหละนะฮะ เพิ่งเห็นคลิปผมวันที่7กรกฎาคมนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย จ่ายมาร่วมแสนแล้วครับนะฮะแล้วก็ไม่กล้าบอกใครนะครับ แล้วถึงขนาดต้องคิดสั้นนะครับ ถ้าเขาไม่เจอคลิปผมนะฮะเขาคงคิดสั้นไปแล้วนะครับผม นะฮะได้เขียนจดหมายลาอะไรกันไปแล้วนะครับ ก็โชคดีที่เราได้คุยกันเมื่อช่วงบ่ายโมงกว่านะครับนะผม ไม่แจ้งชื่อไม่แจ้งจังหวัดนะครับนะ ก็พยายามมาบอกกันนะครับว่า ไอ้สิ่งเนี้ยนะครับ มันอันตรายมากนะครับถ้าเรายังเก็บไว้อยู่กับคนเดียวนะครับ แล้วก็คนเมื่อวานน้องผู้หญิงอีกคนนึงนะครับก็ได้ยอมรับบอกกับแม่นะครับ ว่าเนี่ยได้ไปกู้อะไรพวกนี้มาเนี่ย แอปกระเป๋าอย่างเงี้ยนะครับเมื่อวานจะมีฉับไวมีกระเป๋ามีนกน้อยนะครับ3อย่าง นะครับ แล้วก็กู้ไม่หยุดกู้ไม่หยุด4อย่างนะครับเพราะว่าหลายๆคนเขา3-4 คนที่ผมคุยเมื่อวานเนี่ยนะฮะ เขาบอกมีลูกย่อยถูกต้องเลย มีลูกย่อยแน่นอนนะฮะแล้วน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปปรึกษาแม่ ยอมโดนว่านิดนึงนะครับแล้วก็อีกคนนึงเนี่ย คุยกับคุณยาย คุยกับคุณยายเข้าใจคุยกับคุณยายเข้าใจคุยกับเมียเข้าใจนะครับพ่อแม่ แม่ยายเข้าใจหมดนะครับยกเว้นพี่สาวนะฮะ ก็เลยให้ผมเนี่ย เป็นสื่อกลางเป็นกระบอกเสียงให้เขาหน่อยนะครับ นะฮะ อยากให้เข้าใจพี่ผู้ชายคนนี้หน่อยนะฮะที่ผมคุยเมื่อวานนะครับนะจังหวัดอะไรผมก็ลืมแล้วเนี่ยน่าจะเป็นอุบลนะครับอุบล นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ พี่สาวเขาไม่เข้าใจเขา นะครับไม่เข้าใจเลยแหละขนาดว่าคนอื่นเขายังเข้าใจเลย เขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เอาชื่อไปค้ำประกัน นะครับ คนที่ไหนเขาจะเอาชื่อเล่นไปค้ำประกันนะครับ คนที่ไหนจะใช้แค่เบอร์มือถือไปค้ำประกันเอาเงินเอาทองกันได้ขนาดนี้นะครับหลักหมื่นหลักแสนมันไม่ใช่ เวลาโทรหาพี่สาว น้องคนนี้ก็ยังบอกพี่สาวเลยเอาลองถามมันดูดิ ว่ามันรู้จักชื่อจริงนามสกุลจริงของพี่ไหมทำไมพี่ไม่คิดตรงนี้ คนที่เขาจะกู้หนี้ยืมสินหรือมาค้ำประกันกันได้เนี่ย มันต้องมีชื่อจริงนามสกุลจริง นะครับสำเนาบัตรประชาชนมีลายเซ็น เขาบอกว่าพี่สาวเขายังไม่เข้าใจเลย นะครับนะผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะพยายามช่วยกันปรึกษาพยายามพูด ถึงเราจะไม่พูดความจริงเต็ม 100% แต่ขอให้พูดเกริ่นๆไว้ก่อนว่าเฮ้ยเราโดนแฮ็กข้อมูล นะครับเราโดนอย่างนี้อย่างนี้มานะครับเราไม่ได้เอาชื่อคุณไปค้ำประกันนะครับพยายามอธิบายพยายามบอกอย่าเก็บไว้คนเดียวผมบอกเลยนะครับ แล้วคุณจะคิดสั้นแน่นอนนะครับเหมือนพี่ผู้ชายเมื่อวานนะครับที่เขาโชคดีมาก ที่เจอคลิปผมวันที่7ไม่งั้นวันที่8คงไม่ได้คุยวันที่9คงไม่ได้คุยกับผมเมื่อวานนะครับนะเขาบอกเลยนะฮะ วันที่9คงไม่ได้คุยกับผมแน่เขาพยายามติดต่อผมมารอบเช้านะครับรอบเช้าเมื่อวานแต่พอดีเมื่อวานผมปิดเครื่องรอบเช้ามาเปิดรอบบ่ายนะฮะ พยายามติดต่อกัน มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะครับถ้าเราเก็บไว้อยู่กับตัวคนเดียวนี่ตายเลยนะครับ มันเป็นปัญหาใหญ่นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ นะฮะเพราะเราจ่ายไปหาจ่ายตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะ แทบแย่แล้วอ่ะนะครับอย่างพี่ผู้ชายเมื่อวานนะครับคนอีสานนะครับ นะฮะ เมียเขาเป็นคนกู้ เขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับ เขาไม่รู้เรื่องเลยเมียเขาค้าขายครับค้าขายนะฮะ แต่เมียเขาก็ยังโกหกสามีอยู่นะครับอันนี้เปรียบเทียบนะครับไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับพยายามบอกถึงปัญหานะครับถ้ายังเก็บไว้กับตัวเองเนี่ยไม่บอก สามีไม่บอกภรรยาไม่บอกญาติพี่น้องไม่บอกครอบครัว ไม่บอกใครเลยเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้แหละครับนะเพราะว่าเมียเขาเนี่ย บอกว่าไปกู้นอกระบบมาเฉยๆนะอยู่แค่ใกล้บ้านนี่แหละ นะต้องหาเงินไปจ่ายแรกๆก็จ่ายได้แหละครับแรกๆเขาไม่ได้บอกนะว่าไปกู้แอปสินเชื่อออนไลน์มานะครับนะเขาบอกว่าเขาไปกู้นอกระบบมาเฉยๆนะ มาขายของอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้ทำงานเขาท้องนะครับแรกๆก็ ผ่อนส่งจ่ายได้พอเราจะคลอดลูกเนี่ยเราไม่มีรายได้แล้วเราเข้าโรงพยาบาลนะครับ นะแต่ทีนี้สามีก็รับโทรศัพท์สิครับงานนี้เพราะว่าทางเมียไม่ได้จ่าย สามีเป็นคนรับโทรศัพท์บอกว่าคุณต้องจ่ายแทนนะเท่านี้เท่านี้ยอดเท่านี้เท่านี้ โดนข่มขู่สารพัดจนเมียก็ต้องยอมรับความจริงว่าเขาไปกู้แอปสินเชื่อพวกนี้มา จนสามีเนี่ยต้องไปยืมเงินญาติพี่น้อง 30,000 บาทนะครับ 30,000 บาท เอาไปจ่ายเอาไปปิด ที่ไหนได้ ปิดไม่ได้ ยังติดหนี้อีก 80,000 เป็นไงล่ะครับ การที่ไม่คุยกันการที่ไม่บอกกันนะครับ แล้วสามีเขาเป็นคนหาคลิปของยุทธเจอนะครับแล้วถึงไปบอกเมียเนี่ยดูคลิป โอ้โหไม่น่าจ่ายเลยน่าจะเห็นคลิปตั้งแต่แรก นี่แหละครับ เป็นอย่างนี้แทบทุกคนนะครับน่าจะเห็นคลิปก่อนหรือเห็นการเตือนภัยกันของคลิปต่างๆของแต่ละคนเขาลงกันนะครับ นะเขาเสียใจมากนะครับเขาไม่น่าหาเงินมาจ่ายเลยไม่งั้นจะไม่เสียแม้แต่หลายหมื่นเลย นะครับ เขาไม่กลัวแล้วครับทีนี้เขาจ้องจะเอาคืนแล้วนะฮะก็ได้ปรึกษาผมไปนะครับ ถ้าเขาไม่เจอคลิปเขาก็ยังคงหาจ่ายอยู่นะครับแล้วตอนนี้ภรรยาก็โอเคเข้าใจกันดีแล้วครับก็ขอโทษสามีนะครับขอโทษแล้วก็เดี๋ยวเรามาแก้ไขปัญหาตรงนี้ใหม่นะครับซึ่งได้คุยกับผมเมื่อวานไปแล้วนะครับ นะเขาเตรียมแก้ไขปัญหาแล้วตอนนี้เขาไม่จ่ายแล้วก็ทำงานเก็บเงินกันไปทีนี้ก็พอได้ใช้หนี้ใช้สินกันบ้างนะฮะแต่เขาก็ยังคงเครียดแค้นเป็นธรรมดานะครับถ้าเป็นผมผมก็แค้นใจเหมือนกันนะฮะ พวกแอปมิจฉาชีพพวกนี้มันอันตรายต่อประเทศไทยต่อคนไทยเราทุกคนมากๆนะครับนะฮะอย่าไปให้ค่าพวกมันนะครับ นะไม่ต้องเห็นค่าพวกมันเลยนะครับ ใครจะบิดบิด บิดให้เต็มที่เลยนะครับนะ ผมไม่อยากให้คนไทยต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้อีก เมื่อวานก็แทบจะคิดสั้นนะครับ คนท้องก็2คนที่คุยกับผมผู้หญิงนะครับ ไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยหลังจากติดโควิดมารักพักรักษาตัวมาเห็นไหมครับ มันเดือดร้อนไปหมดนะครับ ไอ้เรื่องแอปสินเชื่อมิจฉาชีพพวกนี้นะครับ นะ อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับมีปัญหาต้องช่วยกันแก้ไขหรือว่า ไปสอบถามไปปรึกษาใคร ใครๆก็ได้นะครับที่พอที่จะปรึกษาได้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ ไอ้ของพวกนี้ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ยอมรับความจริงคุณไปหาเงิน ยืมเงินญาติพี่น้องเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตคุณย่ำแย่ไปอีกแล้วไม่ได้ย่ำแย่คนเดียวนะครับทำให้คนอื่นเดือดร้อนไปด้วย ฝากไว้นะครับ